ผมเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนมานานมากนะ แล้วเป็นเนี่ยโคตรทรมานถึงขั้นที่เคยคิดว่าแบบตัวเองจะเป็นโรคซึมเศร้านะเพราะว่าเวลาเป็นเนี่ยมันไม่มีคนเข้าใจ ใครไม่เป็นแม่งอุ้ยไอ้หนุ่มมาโฆษณาเกินจริงเป็นก่อนละกันแล้วก็ลองใช้ดูโรคกระเพาะหรือว่ากรดไหลย้อนเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือพวกเมือกนะฮะพวกเหมือนแบบพวกเยื่อที่มันหุ้มกระเพาะหรืออยู่ข้างในชั้นในเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมาลายหายไปแล้วคุณคิดดูดีว่ากระเพาะของคุณเองอ่ะถ้าเกิดไม่มีเมือกเหล่านี้ไม่มีเยื่อเหล่านี้เนี่ยที่มันหุ้มกระเพาะคุณอยู่อ่ะกรดที่มันไปกัดถึงขั้นเนื้อวัวได้เนี่ยมันจะกัดกระเพาะคุณยังไงนิดเดียวอ่ะโคตรทรมานผมบอกเลยคือผมพูดจาก ฐานะคนที่เคยเป็นโรคกรดไหลย้อนที่วันนี้เนี่ยก็มีนวัตกรรมใหม่ซึ่งผมกำลังจะแนะนำก็คือตัวนี้แหละฮะคือตัว ยู อาร์ ดี เจ้า HashiURD ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีส่วนผสมที่เรียกว่าเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆอย่างที่บอกไปนะฮะกระเจี๊ยบเขียวกล้วยดิบว่านหางจระเข้ใบบัวบกโปรตีนจากไข่ขาวน้ำผึ้งหกปัน หกชนิดนี้นะฮะจะอยู่ในนี้จะบอกว่าเวลากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกอะมันจะเคลือบนะฮะมันจะเป็นเมือกไปเคลือบกระเพาะเราเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกกรดเกลือที่มันออกมาเนี่ย ก็จะโดนไอ้เจ้าเมือกเหล่านี้โปรเทคเอาไว้ให้สำหรับมันก็เป็นมันก็เป็นการเคลือบกระเพาะเอาตรงๆเดี๋ยวจะให้ดูเลยมันจะเป็นเมือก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 นะฮะแต่กินไปอร่อยรสชาติอร่อยเหมือนหวานนะครับและที่สำคัญในเจ้า ยู อาร์ ดี ตัวนี้เนี่ยเขามีอย.นะครับแล้วก็มาตรฐานโรงงานเนี่ยก็ก็สุดยอดนะฮะ จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง มี เอช เอ ซี ซี พี เป็นมาตรฐานอาหารนะครับปลอดภัยอ่ะเมื่อก่อนผมไม่กินเลยนะอาหารตอนกลางคืนอ่ะแต่บางทีเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างในบางมื้อที่มันแบบว่าเราจำเป็นต้องเจอกับเพื่อนเจอกับน้องเจอกับอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องทำยังไงอ่ะเราก็ต้องเนี่ยแหละฮะต้องมีอะไรเสริมเข้าไปเหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้เรารักษามาแล้วเออเราดีขึ้นมาแล้วเราจะปล่อยให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะไม่เอาแล้วเป็นกรดไหลย้อน เหมือนตายทั้งเป็นใครไม่เป็นไม่เข้าใจ เชื่อผม